เต๋าไปกินข้าวกัน
ไม่ไปเราจะซ้อม
หยุดไปกินข้าว เราเห็นเธอซ้อมตลอดเวลาเลยนะ จะซ้อมอะไรนักหนา
ก็เราซ้อมเราจะไปประกวด
เต๋าเรามีอะไรจะบอกเธอ
เรายังไม่ได้ท่อนสุดท้ายเลยเธอช่วยเราแต่งหน่อยได้ไหม
เราเนี่ยนะ เราไม่เคยแต่งเพลงเลยนะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เธอมีอะไรจะบอกเรานะ
ช่างเถอะ เอาไว้หลังเธอแข่งเสร็จแล้วค่อยบอกแล้วกัน เต๋าเรียนเสร็จแล้วเราไปกินไอติมกันปะ
ไม่ไปเราจะซ้อม
เอามานี่
นิวเอาคืนมานะ
อยากได้ก็ตามมาเอาสิ เราอยากดีดบ้างอ่ะ เธอสอนเราได้ไหม
ได้ จับอย่างนี้จับอย่างนี้ ปานิวกลับ
ปะ ท่อนนี้เหรอ อ๋อ เสร็จแล้ว เอาไปให้เต๋าดีกว่า พี่บุ๋มสวัสดีค่ะ เต๋าอยู่ไหมคะ
เต๋าไม่อยู่จ้ะ ออกไปซ้อมดนตรีกับเพื่อน
ฝากอันนี้ให้เต๋าหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ หึเนื้อเพลงอะไรอ่ะ นะกลับมาแล้วเหรอ เพื่อนเอาอันนี้มาฝากไว้ให้
เธอแต่งให้เราจนจบเลยเหรอ นิว บ้านว่างให้เช่า
เอาเต๋าไปไหนมา แล้วเป็นอะไรเนี่ยหน้าเศร้าๆเนี่ยฮะ
นิว
เสร็จออกคุณทำโครงการที่สองได้เลยนะคุณเต๋า
ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกลูกน้องจัดการให้ครับ
คุณเป็นวิศวกรที่เก่งมาก ฉันชื่นชมผลงานของคุณมานานแล้ว
4 ปีแล้วนะ เธอไปอยู่ที่ไหน
เสียงพิณ เต๋า
นิว นิว เธอหายไปไหนมา
ครอบครัวเรามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
เธอรู้ไหมเรามานั่งรอเธอที่นี่ทุกวันเลยนะ แล้วเธอสบายดีไหม
เพราะเราคิดถึงเธอทุกวันเลย
Hi, one strawberry milk smoothie, please.
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
จะเอาน้ำอะไรสั่งพี่เขาเลยลูก จะเอาน้ำอะไรก็สั่ง อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่น
One pump of sweetness, medium size, please. I can't finish a large one.
สั่งเร็วๆลูก จะเอาน้ำอะไรก็บอกพี่เขา โอ้ยที่อยู่บ้านพูดไม่หยุด ที่อย่างนี้แล้วไม่กล้าพูด
Oh wait, please add one iced latte. It's sweet. My mom afraid of gaining weight.
อ๋อมิน่าล่ะ คุณแม่หุ่นดี
ทุกวันเนี้ยสั่งน้ำให้แม่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว เก่งมากเลยลูก
สอนลูกยังไงคะเนี่ยทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองไม่บังคับ ส่วนคุณแม่ก็คอย support เขาอยู่เสมอค่ะ
แล้วทำไมน้องพูดอังกฤษเก่งจัง เป็นลูกครึ่งเหรอคะ
ผมคนไทยแท้ครับคุณน้า
ที่ลูกพี่เก่งภาษาอังกฤษเพราะพี่ให้เขาเรียนภาษาอังกฤษจากแอป51Talk ตั้งแต่ 3 ขวบเลยนะ51Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หลักสูตรออกแบบเหมาะกับทุกช่วงวัย และมีประสบการณ์มากกว่า 14 ปี ที่สำคัญนะ ครูใจดี สอนสนุกมีเกมให้เล่น ตอนแรกยังไม่กล้าพูดเลย แต่พอได้ทดลองเรียนฟรีนะคะ ติดใจเรียนยาวเลยค่ะ
โห ดีขนาดเนี้ยต้องรีบดาวน์โหลดและจองทดลองเรียนมาให้ลูกสาวเรียนแล้วค่ะ
We can go skiing. We can go surfing. Yeah.
We can ride a bike. It's raining at school, yes or no?
Yes.
Yes. Very good.
Yeah.
Two cups of green tea, please.
ได้แล้วค่ะ
Thank you. It's so delicious.
ดีนะที่รู้จักแอป51Talk ได้ทันเวลาเก่งมากเลยลูกแม่
ร้านอันนาเป็นอาณาจักรบิวตี้ที่ใหญ่ที่สุดในบึงกาฬ
ที่นี่รับแต่คนสวยและหน้าตาดี บุคลิกดี สะอาด
ไหนพวกเธอลองบอกคุณสมบัติพวกเธอมาสิ
หนูค่ะหนูค่ะหนูเป็นคนใจดีค่ะ รักสัตว์
ที่นี่ไม่มีสัตว์ค่ะ คุณป้า
หนูค่ะ สวย perfect อาบน้ำทุกวัน
หนูค่ะหนูค่ะหนูยกของหนักได้หนูก็งามคือกัน
หนูเพิ่งเรียนจบค่ะ หนูสวย แต่งหน้าเก่ง แล้วก็ทำได้หลายอย่างด้วยค่ะ
แล้วพวกเธอพร้อมเริ่มทำงานได้เมื่อไหร่
หนูพร้อมเริ่มงานพรุ่งนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เลยค่ะ
หนูขอคิดสัก2-3 วันก่อนนะคะ
เดี๋ยวขอกลับไปเบิ่งแม่งอดแม่เงาอยู่บ้านก่อนเด้อค่ะที่เลี้ยงไว้คันพร้อมมื้อใดเดี๋ยวสิบอกอีกเทื่อนึงค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค้าโอ้โห วันนี้เปิดร้านในเช้าจังเลย
สวัสดีค่ะ
คิดตังค่ะ
อะทำไมรัดคิว
รัดคิวอะไรคะป้า หนูมาจ่ายก่อน
ฉันมาก่อนไม่เห็นเหรอของฉันวางอยู่ตรงนี้
เห็นแต่ของค่ะ ไม่เห็นมีคนก็เลยนึกว่ายังไม่คิด
เด็กสมัยนี้ไม่มีมารยาทไม่รู้ใครมาก่อนมาหลัง
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะคุณพี่ เดี๋ยวหนูขอคิดให้น้องเขาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะคิดให้คุณพี่นะคะ
ไม่รอไม่รู้จะคิดเสียตอนไหนของเต็มตะกร้าเลยคิดให้ฉันก่อน
ได้ไง หนูมาก่อนก็คิดให้หนูก่อนสิ
แต่ฉันเอาของมาวางก่อน
ตอนที่หนูเดินมาคิดยังไม่เห็นป้ายืนอยู่นี่เลย จะบอกว่ามาก่อนได้ยังไง
ก็ฉันพูดอยู่นี่ไงว่าเอาของมาวางไว้ก่อนเธอพูดไม่รู้เรื่องเหรอแล้วฉันก็เดินเข้ามาในร้านนี้ก่อนเธอไม่เชื่อเธอก็ไปเปิดกล้องดูเลย
ฮะมันเกี่ยวอะไรกันคะป้าไม่มีเหตุผลเลยมนุษย์เปิดกล้องเพื่ออะไร
ก็ฉันอยากให้รู้ไงว่าฉันเข้ามาก่อนจริงๆไม่มาไล่คิวคนอื่นพ่อกับแม่เธอไม่สอนหรือไงมาก่อนเห็นไหมฉันไม่เข้าใจเลยฉันเอาของมาวางไว้ตรงนี้เธอไม่เห็นเอาของเธอออกไปเลยนี่ของฉันของฉันก่อนเอาของฉันมาก่อน
เรื่องแค่นี้ก็ต้องเปิดกล้องเหรอขี้เกียจเถียงสิ มาก่อนหนูก็คิดก่อนหนูมาก่อนหนู เดินมาก็ยังไม่เห็นป้าคิดอยู่นี่เลยก็ช่าง คิดก่อนยังไงหนูมาก่อน ก็ต้องคิดก่อนอยู่แล้ว
ฉันต้องรีบฉันต้องไปเป็นเด็กไปเล็กเลยหัดรู้จักเคารพผู้ใหญ่มั่งเอาของฉัน
ป้าหยุดเลยหนูมาก่อนหนูคิดก่อนอยู่แล้วแล้วแต่
พี่พรมะเหมี่ยวต่อไปจะให้สลับกันหยุดนะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ใครจะหยุดวันไหนก็ตกลงกันมานะ
หนูค่ะ หนูขอหยุดวันอาทิตย์
พี่ก็จะหยุดวันอาทิตย์
ไม่ได้ค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าให้สลับกันใครจะหยุดวันเสาร์ใครจะหยุดวันอาทิตย์
หนูจะหยุดวันอาทิตย์ค่ะ เพราะที่บ้านหยุดวันอาทิตย์กันหมด
ทุกวันอาทิตย์พี่ต้องไปปฏิบัติธรรมที่วัดค่ะ
หนูก็ต้องซักผ้าให้ลูกให้แฟนอีกด้วยค่ะ
ที่คณะพี่เดินสายทำบุญกันทุกวันอาทิตย์จ้ะถ้าพี่หยุดวันอื่นพี่จะได้ไปทำบุญกับเพื่อนเหรอ
แล้วทุกเย็นวันอาทิตย์หนูก็ต้องรีดชุดนักเรียนไว้ให้ลูก
ไม่ได้ส่วนมากวันพระตรงกับวันอาทิตย์พี่ต้องไปสวดมนต์เย็น
แต่ธุระของหนูมีเหตุผลกว่านะคะ
แล้วการทำบุญของพี่มันไม่มีเหตุผลตรงไหน
ทำบุญทำวันไหนก็ได้
ซักผ้าให้ลูกรีดผ้าให้ลูกมันก็ทำวันไหนก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ยมันก็ฟังดูมีเหตุผลทั้งสองคนแหละนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันงั้นวันอาทิตย์ก็หยุดพร้อมกันไปทั้งสองคนเลย เดี๋ยวเจ๊จะอยู่เฝ้าร้านเอง
อ้ำ
ค่ะพี่พร
มาเก็บ
เก็บอะไรพี่พร
นี่ไงถังขยะก็มีทำไมไม่ทิ้งมาทิ้งใส่พื้นทำไม ต้องให้บอก พี่นิวไม่เห็นเหรอคนถูพื้นอยู่อ่ะเดินเข้ามาทำไมรองเท้าก็ไม่ถอด
แต่มันเป็นรองเท้าใส่ในบ้าน ปกตินิวก็ใส่ทุกวันนะคะ
แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนรองเท้ามันเลอะไปถอด
ค่ะค่ะค่ะขอโทษค่ะพี่พร
อุ้ยวันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะมากเลย ต้องไปช่วยพี่พิกจัดของแล้วเนี่ย
ชมพู่
อะไรแม่ตกใจหมด
โอ้ยแม่
ประตูมันมีที่จับทำไมไม่จับมาจับกระจกทำไมฉันเช็ดไปหมดแล้ว
ขอโทษค่ะแม่
มะเมียว
อะไรแม่
ทำไมมาวางแก้วน้ำตรงนี้เห็นไหมเนี่ยว่ามันหก
แล้วจะให้หนูวางตรงไหนล่ะ
โน่นเอาไว้หลังบ้านหิวก็เดินไปกินอย่ามาวางไว้แถวนี้เดี๋ยวลูกค้ามาคิดเงินเดี๋ยวมันเลอะเอาไปเก็บ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
อุ้ย cushion จะหมดแล้วอยู่ที่บ้านซื้อไปเผื่อเลยดีกว่า
อุ๊ย cushion ตัวนี้ที่บ้านหมด แต่ว่าแบบกระปุกแพงไป เอาแบบซองดีกว่า 19 บวก 50
กลิ่นนี้ก็หอม เอากลิ่นนี้ด้วยดีกว่า เอากลิ่นนี้ด้วย มะเหมี่ยวเธอไม่เอาโลชั่นน้ำหอมเหรอ
ไม่อะ ไม่จำเป็น จะเกินงบแล้ว เอาสบู่นี่แหละสุดท้าย พอ
คิดเงินค่ะแม่ค้า
ทั้งหมด 1,590 ค่ะ
โห ชมพู่ เธอซื้อหมดตั้งว่าเป็นพันเลยเหรอ
ก็ปกตินะ แต่เนี่ยยังน้อยไปนะเนี่ย
เธอรู้จักประหยัดหน่อยสิ เก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นบ้าง อันนี้มาซื้อของไร้สาระจนหมด
ฉันหาเงินมาไว้ใช้นะ ไม่ได้หามาไว้เก็บ มันเป็นความสุขของฉันในการใช้เงิน จะให้ฉันเป็นแบบเธอน่ะเหรอ จะซื้ออะไรทีก็คิดคำนวณอยู่นั่นแหละ ปวดหัวตาย
เขาเรียกว่ารู้จักวางแผนการใช้เงินจ้ะ กลางเดือนเงินหมดอย่ามายืมฉันละกัน
จ้าแม่คนประหยัด
มาทำงานน้องคือแต่งตัวคักแท้
เฮ็ดงานร้านเครื่องสำอางก็แต่งหน้าเป็นปกติบ่
มันบ่จำเป็นดอก
คนอื่นเขาก็แต่งกันหมด ไปเฮ็ดงานแล้วอย่าเว้าหลายรำคาญ พี่นิวโรลออนกลิ่นนี้น่ะ ขายดีมาก สั่งมาเพิ่มหน่อยนะคะ
แต่กลิ่นเนี้ยผู้ชายชอบใช้นะ
น้อง
อีหยังมาเฮ็ดหยัง
หัวเฮ็ดหยังนั่น
ก็หัวซื่อๆนี่แหละ หัวกับหมู่เป็นหยัง
แม่นคุยผู้บ่าวบ่น้อ
ผู้บ่าวอีหยังอย่ามาเป็นบ้าอยู่นี่เด้อ
ก็บ่ว่าละหัวสีซอยปานนั้น
มะเหมี่ยว แฟนเธอขี้หึงจังเลยเนาะ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ หนูโคตรรำคาญเลย ไปเมือบ้าน
คือออกมาช้าแท้ รอตั้งโดนน่ะเด้นี่
เคลียร์งานหากะแล้ว เลยมา 10 นาทีหนึ่งจักอีหยังนักหนา
เห็นคุยบ่าวอยู่ไหม
เห็นอยู่ไสอย่ามาเว้ามั่วเด้อ
มาเฮ็ดงานแต่งตัวคักปานนี้กะสิลอยมีผู้บ่าวอยู่หั่นละ
เฮ้ย ตบปากเด้อนี่ ไปเมือ
พอลล่าวันนี้เธอได้อะไรมาใส่บาตรเหรอ
ก็มีไข่ต้มตั้งสองฟอง แล้วก็ขนมเทียนอีกตั้งสี่ชิ้นเนี่ย แล้วเธอล่ะได้อะไรมาน้ำพริก
ฉันได้น้ำพริกปลาทู เมนูประหยัดไม่เสียเงินสักบาท นั่นเธอเอาถุงมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จเธอก็รู้เองแหละ โอ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกอิ่มบุญ
มิก้าไปได้แล้ว ใกล้เวลาพระฉันเช้าแล้ว มัวแต่กินอยู่นั่นแหละ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
เออนะเดี๋ยววันนี้ก็มีคนเอามาตากบาตรอีก
วันนี้จะเอาขนมเอลเซ่มากินเยอะๆเลย
สาธุ อิ่มบุญมากเลยวันนี้
ไป พระฉันเสร็จแล้วไปเก็บถาดข้าว
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอามานี่ฉันจะถือช่วย
ไม่เป็นไรครับคุณนายครับ ไม่เป็นไรครับ
บอกว่าเอามานี่ไงฉันจะถือช่วย อือหือรสมะพร้าวรสโปรดฉันเลย โอ๊ยฉันพลาดไปแล้วเอากระติบข้าวมาเล็กเกินไป
นี่ ฉันชอบรสวานิลา รสใบเตย สามีฉันก็ชอบ
พอดีเลยเก็บไปให้สามีกินกับกาแฟตอนเช้า
ฮะ ขนมหมดเลย ป้าสองคนนี้มาวัดทีไร ขนมหมดทุกทีเลย
อะไรยะ ฉันไม่หยิบก่อน ตัวเองมาช้าแล้วจะมาโวยวายทำไม
ผมชอบกินเอลเซ่ เอาเอลเซ่มา
นี่มันของฉัน ฉันก็ชอบกินเหมือนกัน
เอาเอลเซ่มา ผมอยากกินเอลเซ่
โอ้โห ป้ากะจะเอาไปเปิดร้านขายเลยไง มาทำบุญเอาไข่ต้มมาฟองเดียว แต่ตอนกลับหอบเอลเซ่ซะเต็มตะกร้าเลยนะป้า
ก็เอลเซ่มันอร่อยฉันชอบกิน
ก็ไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเลยเลยไงครับ แต่งตัวดีมีฐานะ แต่มาแย่งขนมเด็กวัดกิน เนี่ยนะ
พอลล่า เธอเอาให้เด็กนั่นไปเลย เดี๋ยวเธอมาแบ่งเอากับฉัน
เอาไปไอเด็กวัดพวกนี้ เสียแผนฉันหมด
ว้าว กินชาไทย อือหือ น่ากินมาก
กินทีไรก็อร่อยทุกที ฟินสุดๆ
ขนมเอลเซ่ถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิม
ใครๆก็อยากชิม
ขอบคุณครับ โอ้ยที่รักเมื่อไหร่จะจ้างพนักงาน
ทำไม
ทำสองคนมันเหนื่อยนะที่รักจ้างพนักงานเถอะ
ก็เธอก็เป็นซะอย่างเงี้ย เห็นสาวๆสวยๆหน่อยไม่ได้ ใครจะไปกล้าจ้างพนักงาน
น้องชาย ลูกสาวฝากซื้อแผ่นแปะสิวน่ะ แบบไหนที่วัยรุ่นเขาชอบใช้กัน
ผมไม่รู้ครับ ลองเดินไปดูทางนู้นนะ
น้องชาย สองซองนี้มันใช้ยังไงน่ะ
นี่ครับผมไม่รู้ครับผมไม่เคยใช้เลยครับ
อะไร ให้ผู้ชายมาเฝ้าร้านเครื่องสำอางนี่เหรอ ถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ร้านอื่นเขามีพนักงานผู้หญิงสาวๆสวยๆมาคอยต้อนรับ นี่อะไรก็ไม่รู้ ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เกิดอะไรขึ้นคะ มีอะไรคะลูกค้า
ป้าคนนี้อยู่ดีๆก็โวยวายเป็นไรไหม
ก็ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง มาขายเครื่องสำอางได้ยังไง
ผมมีหน้าที่คิดเงินครับ
มิทีน ลูกขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนถามหนูได้ค่ะ
ก็สองตัวเนี้ยมันใช้ยังไง มันช่วยเรื่องอะไร ลูกสาวบอกให้มาซื้อ
อันนี้ครีมซองของ BK ค่ะ ตัวนี้เป็นมาร์คสิว ตัวนี้เป็นเซรั่มลดสิวค่ะ
และแผ่นแปะสิวมีไหม ลูกสาวเป็นสิวเต็มหน้าเลย
ตัวนี้เลยค่ะ แผ่นแปะสิวรูปดาวของ BK ค่ะ
แผ่นแปะสิวทำไมมีรูปดาวได้ไง
ก็มันจะได้สวยๆไง แปะแล้วก็จะได้แบบเป็นแฟชั่นอย่างเงี้ย
โอเค เอา3อันนี้แหละ แล้วก็หัดจ้างพนักงานด้วยนะ ไม่ใช่ให้แฟนเฝ้าร้านแบบนี้ ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวลูกค้าก็หายหมดหรอก